คนสองเล ดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้เรามาดู หายิงปลากันแถว บ้าน ดอนเกาะคานะครับ แถว อะไรวะจะเชิงเทราป่ะไม่แน่ใจตรงแถวนี้ <laughs> มาหายิงปลานะฮะ พวกบอกให้เข้ามาดูมันมีปลาเขาว่า วิ่ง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  สายวิ่งแล้ว โอ้เหมือนจะตัวใหญ่เลยเยี่ยวิ่ง ดูวิ่ง <laughs> โอ้โห วิ่ง วิ่งน่าดู
ยางดีจัด
<laughs>
แล้วทางตัดแข็ง
ปลาอะไรไม่รู้เห็นหลังดำๆเอ้า ถ้าเพี้ยนอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเห็นหลังดำๆมันมองไม่เห็น น้าต๋องยิงปลานิลเหรอ
ใช่ครับ ถ้าต้องไปจอดแถวหน้า
อ๋อ นี่ครับจะเพี้ยนอีกแล้วเห็นดำๆมาไม่รู้ปลาอะไร อ้าวไอ้เหี้ย ร่วงอยู่นี่ โอ้ตัวดีนะครับนี่น้าก็มาก่อนโอ้โหยกมาโชว์สักตัว นี่ ตัวสวยเลยครับผมนี่ โอ้โหได้เยอะแล้วด้วย
เพิ่งได้เมื่อกี้นี่แหละมาตั้งแต่เช้ายัน6
นะ
โมงเลยผมอ่ะ เพิ่งจะเจอปลาเมื่อกี้แหละ
บริเวณไหนบริเวณแต่เนี้ยนะ
แถวนี้แหละครับต้องยืนดูสักพักหนึ่งยืนนิ่งๆสักพักหนึ่ง
ขอดูตัวหน่อยนะ เยอะไหม ปลานิลใช่ไหม
นั่งเรือรับจ้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเลย นี่ครับนี่ ปลาเริ่มลงแล้วเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ เรายิงคนในนี้กันนะ เออไม่รู้ เห็นดำๆยิงคนในนี้แหละโดนปะวะ อ้าว เฮ้ยโดน เฮ้ยไอ้ยี่ลูกดอกติด โอ้โหนั่นไงกูว่าลูกดอกติดทำไงวะ โอ้ ไม่น่าฝืนไปเลย อดใจไม่ได้แต่ว่า <laughs> งานงอกเลยทีนี้ ดอกติดดอกติดอึ๊บ แหมมีสักตัวก็ให้เราเป็นงานยากซะนี่ นี่ครับ <laughs> ซ้ำขึ้นมาแล้วนี่ ซ้ำขึ้นมาแล้วครับผมโอเค โอ้ฝนตกแล้ว ขี้เกียจลงไปก็เลยซ้ำเอาลูกดอกทิ้งเลย ฝนตกแล้วครับ ผมเห็นมันวิ่งหนีเข้ามาในนี้เมื่อกี้ตามก็มายิง นี่ครับใส่เบ้งใส่เบ้ง
โอ้มาตั้งแต่6 โมงอ่ะเพิ่งจะได้มันตอนเนี้ย
โอ้โห แผลสวย
น้าก็ติดสายไฟด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ก้มลงเลย
แนวพอดีเลย
แต่ตัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะตัวนี้เนาะ
สายไฟก็แน่นว่ะ
นี่พอจะช็อตกูไหมเนี่ย
แต่ได้ใหญ่ไปก่อนก็ดีนะพี่
ยิงถูกง่ายจริง
นี่ครับผลงานของเราวันนี้นะนี่ครับปลานิลโบโบ้นะ ครับ แล้วก็มีปลาพวกปลาตะเพียนนะ